สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนาย PA Navigator นะครับ ขอมานำเสนอ mini รีวิว 2025 EP ที่ 3 กับจอรุ่นใหม่ล่าสุด Sirocco รุ่น S9 Plus นะครับ เชิญรับชมรีวิวสินค้าจากเพจ PA Navigator ได้เลยนะครับ ครับผมนะครับวันนี้แอดมินก็ได้สินค้าตัวใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่น S9 Plus นะครับผมนะฮะจากค่าย Sirocco นะครับเป็นตัว รุ่นที่ออกมาแทน S9 ตัวเก่านะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ประหยัดกว่ารุ่น S9 ตัวเก่านะครับผมแต่มาลองดูที่ครับว่าประสิทธิภาพจะเป็นแบบไหนอย่างไรสเปคจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมโอเคเบื้องต้นนะครับแอดมินนะครับก็จะทำการนะครับเช็คสเปคจากแอป CPU-Z นะครับเพื่อเช็คว่า สเปคเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ซึ่ง จากหน้ากล่องนะครับ ซึ่งระบุว่าเป็น Snapdragon นะครับผมนะฮะตามนี้นะครับผมแต่ว่าแอดมินลอง เช็คสเปคจริงๆแล้วนะครับผมนะฮะกับสเปคที่อ่านได้นะครับผมนะฮะเป็นตัวนี้ยังไม่ใช่ Snapdragon นะครับเป็นCortex นะครับผม A55 นะครับผม CPU Clock Speed อยู่ที่ 1.6 นะครับ 8 Core นะครับผมการ์ดจอ GPU Render นะครับผมเป็น Power VR Lounge นะครับผมในส่วนของ device นะครับผมนะฮะความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 1280 x 800 พิกเซลคือ 1K นะครับแรม4นะครับ ROM 64 ระบบใช้ไปแล้วเหลือให้ใช้อยู่ประมาณ 50 กว่าๆนะครับผมนะนี่ก็เป็นในส่วนของเทคนิคของตัวรุ่น S9 Plus นะครับ ครับผมในส่วนของกล่องนะครับผมถ้าลูกค้า ที่ชอบดูรีวิวของเพจของ PA Navigator จะทราบว่ากล่องเนี่ยดีไซน์ออกมาเหมือนกับทาง Alpha Acoustic เลยเขา มีอะไรกันหรือเปล่าแอดมินแจ้งนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น Alpha หรือ Sirocco นะครับเป็นสินค้าในเครือเดียวกันนะครับแบรนด์ Sirocco เป็นแบรนด์ลูกของทาง Alpha นะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นในส่วนของกล่องนะครับจะเหมือนกับรุ่น TQ8 หรือ TQ9 เลยนะครับผมนะถึงแม้ว่าเมนูจะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะหน้ากล่องเขียนว่า Qualcomm Snapdragon แต่จริงๆแล้วยังไม่ใช่นะครับผมนะระบบเสียงเป็นระดับ Hi-Res นะครับมี DSP รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับผมเป็น Ultra Clear 1K Resolution นะครับผมนะนี่ก็เป็นในส่วนของ หน้ากล่องนะครับ ในส่วนของหลังกล่องนะครับผมก็ระบุว่าเป็น Android เวอร์ชัน14 นะครับเป็น CPU 8 Core นะครับRAM 4 ROM 14 ตรงนะครับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 1280 x 800 ตรงนะครับ 1K Resolution ความสว่างหน้าจออยู่ที่ 500 nit นะครับนะฮะ เป็นจอชนิด QLED นะครับผมรองรับกล้อง CCD รองรับกล้อง HD แต่ตัวนี้ยังไม่รองรับกล้อง 360 องศานะครับยังไม่มีแอปสำหรับกล้อง 360 องศานะครับแต่ถ้าเป็นรถรุ่นที่มีกล้อง 360 องศาโรงงานอันนี้ต่อได้เพราะว่ากล้อง 360 องศาโรงงานทำงานผ่าน CAN bus Interface แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้อง 360 องศาที่จะติดเพิ่มตัวจอรุ่นนี้ยังไม่รองรับเนาะนะครับผมรองรับ Wi-Fi 2.4G รองรับ 5G นะครับผม Bluetooth นะครับผมนะ EQ 32 band นะครับผมมีวิดีโอรองรับทุก format รองรับไฟล์ Audio ทุก format นะครับนะฮะมีวิดีโอ Input นะครับมีวิดีโอ Output แต่ว่าในส่วนของวิดีโอ Output เนี่ยเป็น option เสริมที่ลูกค้าจะต้องซื้อเป็นสาย USB to RCA เพิ่มนะครับผมแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ต่อจอเพดานก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหรือไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ว่าในชุดจะไม่มีมานะครับผมนะ กำลังขับ Max Power อยู่ที่ 55 วัตต์คูณ 4 นะครับผมนะฮะรองรับ Android Auto รองรับ CarPlay นะครับผมว่ารองรับ Wi-Fi 5G นะครับนะฮะ มีบลูทูธนะครับผมนะฮะต่อกล้องมองหลังได้ทั้ง CCD ทั้ง HD นะครับรองรับ Subwoofer นะครับมี GPS ออฟไลน์ออนไลน์ ฟังวิทยุได้นะครับทั้ง FM และ AM นะครับมี USB สามารถ ฟังเพลงจากแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ แต่ไม่ใช่เอาไว้ชาร์จมือถือนะครับ เอาไว้เสียบแฟลชไดรฟ์เพื่อฟังเพลงเนาะนะครับ สามารถต่อช่องสัญญาณ Pre out ได้1คู่สัญญาณนะครับผมมี Audio Input นะครับผมนะรองรับระบบ control ที่พวงมาลัยหรือมังพวงมาลัย multifunction นะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆเนาะกับตัวสินค้ารุ่น S9 Plus นะครับผมตัวนี้นะครับ ครับนะฮะในส่วนของหน้า UI Interface นะครับผมรุ่นนี้นะครับนะฮะก็แอดมินดูแล้วแล้วเช็คแล้วนะครับ ก็คือสามารถ เปลี่ยนธีมหรือเปลี่ยน UI Interface ได้ตามที่เราต้องการนะครับผมเราอยากได้แบบไหนเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับมีหลายแบบนะครับผมนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับไม่จำเจนะครับผมสไตล์ของแอดมินก็จะพยายามหารุ่นที่โอเคที่สุดมาให้ลูกค้าได้ใช้งานนะครับนะฮะ ในส่วนของ Interface ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับหน้าหลักนะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลอง จะ test ในฟังก์ชันต่อๆไปนะครับ ครับนะฮะลองฟังเพลง test จากแฟลชไดรฟ์นะครับผมนะก็ เมนูแอปนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะ ในส่วนของ EQ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สามารถปรับแต่งได้อิสระนะครับ เป็น DSP นะครับผมนะฮะ ค่อนข้างละเอียดและค่อนข้างลึกนะครับ แต่แอดมินคงไม่ได้จะเจาะลึกนะครับ แต่ให้ลูกค้าได้เห็นว่าประมาณนี้นะครับผมนะประมาณอย่างไรนะครับผมนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในขณะฟังเพลงเราสามารถที่จะ ปิดหน้าจอหรือพักหน้าจอได้นะครับ โดยเราดึงหน้าจอลงมานะครับผมเห็นหน้าแบบนี้ก็กดที่ปิดหน้าจอนะครับ เพลงยังเล่นอยู่นะครับนะ แต่หน้าจอดับแล้วกดบนหน้าจอก็จะกลับมานะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับสำหรับเป็นฟังก์ชันพื้นฐานสำหรับจอ Android ทั่วไปนะครับ นะครับ สีที่ออกมาค่อนข้างใสนะครับ ผมดู ชัดเจนนะครับ คมชัดทุกมุมมองนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วอยากให้เห็นด้วยตาเปล่ามากกว่าเนื่องจากว่าแอดมินใช้โทรศัพท์ในการถ่ายทำภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ และก็อีกอย่างนึงคือแสงค่อนข้างน้อยนะครับ ผมในห้องสตูที่แอดมินทำการถ่ายทำนะครับ ครับผมหัวข้อนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาลอง test ในส่วนของการตอบสนองของแอปดู YouTube บ้างนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมนะฮะก็แอดมินจะไม่สามารถที่จะเปิดคลิปได้ยาวๆนะครับผมเนื่องจากว่ากลัวลิขสิทธิ์นะครับผมนะก็จะลองทำการ test ในการเปิดคลิปดูนะครับผมว่าตอบสนองเป็นยังไงนะครับ นะฮะจิ้มแล้วก็มาเลยนะครับผมนะฮะ ขออนุญาตลองเปลี่ยนคลิปนะครับ นะถือว่าตอบสนองดีเหมือนเดิมนะครับผมกับจอรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ Snapdragon แต่ว่าประสิทธิภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ
ผมจะเล่าตำนาน
ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับผมกับจอรุ่นนี้นะครับผมเดี๋ยวลอง test ในหัวข้อของแอปพลิเคชันถัดไปนะครับ ครับผมในหัวข้อนี้นะครับผมก็เหมือนกับทุกคลิปนะครับแอดมินจะต้อง test จริงกับการใช้งานจริงกับแอปพลิเคชันจริงๆที่เราจะใช้งานหลักๆนะครับผมนะก็แอดมินก็เปิดแอป Google Map ขึ้นมาเดี๋ยวจะลองค้นหาสถานที่นะครับผมนะว่าการตอบสนองในการประมวลผลนะครับผมในการค้นหาต่างๆนั้นเร็วหรือช้ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับผมนะฮะเบื้องต้นเหมือนทุกคลิปนะครับแอดมินจะใช้วิธีการค้นหาด้วยคำสั่งเสียงนะครับ เชียงใหม่ นะฮะก็มาทันทีเลยนะครับผมนะฮะ ดูนะครับค่อนข้างเร็วนะครับผมนะฮะมาแล้วก็กด เริ่มเลย เรียบร้อยครับพร้อมใช้งาน
ไปทางเหนือ จากนั้น
ถือว่าตอบสนองดีมากๆนะครับผมนะกับแอป
เลี้ยวซ้าย
Google Map ไม่มีปัญหาเรื่อง delay หรือว่าหน่วงแน่นอนนะครับ ครับผมแอดมินก็จะลอง test อีกหนึ่งแอปนะครับกับแอป AIS Play นะครับผมเอาไว้ดูในส่วนของการสตรีมมิ่งทีวีออนไลน์นะครับผมดูซิว่าตอบสนองเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ที่นั้นขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตในการใช้งานแล้วก็ การใช้งานพร้อมกันของเซิร์ฟเวอร์นะครับว่ามีคนใช้งานพร้อมกันไหมนะครับผมนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะลอง test ดูนะครับผม ลองกดช่องเลยนะครับ
ท่านเป็นแบบวันนี้พยาบาลเป็นขึ้นมาแล้วคนไข้รอ
ถือว่าชัดเจนนะครับผม
โรงพยาบาลคนละประชาปากเกร็ด
ดูทีวีได้ทุกที่นะครับขับรถก็สามารถดูได้ทุกจังหวัดขอแค่มีอินเทอร์เน็ตให้เขานะครับ
และสำหรับสถานที่ก่อสร้างนี้ เป็น
ตอบโจทย์นะครับ
ให้เลกกิ้งเพิ่มไปเลยอีก 3 ตัวด้วยกันจะบอกว่าเดี๋ยวคลาสสิกนะคะแบบให้แต่ว่าใส่ใหม่สวยมั่นใจแบบนี้ใส่
ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้งาน test ในส่วนของแอปพลิเคชันทีวีออนไลน์นะครับ ครับผม
อีก
นะฮะหัวข้อนี้แอดมินจะลอง
200 เมตรให้เลี้ยวซ้าย
test ในส่วนจำลองของแอป GPS Offline นะครับที่แอดมิน
หน้าการจราจรติดขัด
ลงพิเศษให้นะครับผมนะฮะ
เลี้ยวซ้าย
แอปนี้นะครับผมนำทางได้จริงไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมนะขอแค่มีสัญญาณ GPS นะครับผมเชื่อมต่อกับตัวเสา GPS ก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับผมนะฮะ มีรายงานแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วนะครับถ้าเราปล่อย Wi-Fi นะครับแล้วก็
อีก 200 เมตรผ่าน
มีแจ้งเตือน
วงเวียนโดยใช้ทางออกที่ 3
ในส่วนของ รายงานจราจรนะครับโทษทีนะครับในส่วนของรายงานจับความกล้องจับความเร็วจะเป็นการแจ้งเตือนจากจุดพิกัดนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมแจ้งเตือนจากจุดพิกัดที่ได้ save เอาไว้
ใช้ทางออกที่ 3
มีอยู่ประมาณ 60% ทั่วไทยนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมนะแล้วนอกจากนี้นะครับนะตัวนี้ยังครบถ้วน 77 จังหวัดทั่วไทยอัปเดตแผนที่ล่าสุดนะครับผมเมนูไทยเสียงไทยทุกอย่างภาษาไทยหมดใช้งานง่ายแล้วก็แอดมินยังดูแลอัปเดตแผนที่ให้ฟรีตลอดอายุเครื่องการใช้งานด้วยนะครับนะนี่ก็เป็นมินิรีวิวสั้นๆแล้วกันเนาะในส่วนของการจำลองของแอป GPS Offline นะครับผมนะจริงๆการใช้งานนะครับจะ smooth กว่านี้นะครับเนื่องจากว่า แต่นี่เป็นการ simulate นะครับผมอาจจะมี จะเป็น delay แบบนี้ประมาณอย่างนี้นะครับแต่จริงๆใช้งานค่อนข้างลื่นแล้วก็สะดุดนะไม่สะดุดเลยนะครับผมนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับจำลองสั้นๆของในส่วนของแอป GPS Offline ที่ทางร้านลงให้กับสินค้าทุกชุดของทางร้านเรานะครับ
อีก 300 เมตร ให้เลี้ยวขวา
ครับผมบทสรุปส่งท้ายนะครับผมกับจอ Sirocco ตัวนี้นะครับผม CPU เป็น Cortex A55 นะครับผม 1.6 จิกนะครับ RAM 4 ROM 64 หน้าจอ 1K นะครับผมนะฮะ ระบบเสียงระบบ Hi-Res นะครับผมนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับมีทั้ง 9 นิ้วและ 10 นิ้วนะครับรุ่นนี้ทางร้านลงโปรแกรมให้ครบถ้วนพร้อมใช้งานนะครับผมมีแอปพลิเคชันทุกอย่างแถมให้หมดแล้วนะครับผมสินค้ารุ่นนี้รับประกัน 1 ปีจากทางบริษัทนะครับผมแล้วก็แอดมินยังดูแลอัปเดตในส่วนของแอป GPS Offline ให้นะครับผมนะก็ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้นะครับก็ติดต่อสายตรงได้ที่ 0860053945 หรือเข้าไปค้นหา Facebook ได้นะครับค้นหาตามชื่อช่องของ YouTube เราเลยนะครับคือ P.A.NAVIGATOR นะครับผมนะสินค้าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาเตรียมพร้อมรับกับในส่วนของปี 2025 กับช่วงสงกรานต์นี้เลยนะครับผมก็ถ้าสนใจรุ่นนี้ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับผมนะฮะคลิปนี้แอดมินก็คงจะจบการรีวิวเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าพูดตรงไหนที่ยังไม่ครบถ้วนหรือว่าขาดตกบกพร่องอย่างไรก็ต้องขออภัยอย่างสูงนะครับเนื่องจากแอดมินเป็นการรีวิวด้นสดนะครับเราไม่มีสคริปต์ผมพยายามรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นถึงการใช้งานจริงแล้วก็สเปคจริงของตัวสินค้านะครับผมก็ ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องของแอดมินด้วยนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกับมินิรีวิว 2025 กับ EP ที่ 3 นะครับผมกับ Sirocco รุ่น S9 Plus นะครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ